ซื้อ 1 แถม 1 เดี๋ยวดิ
เนี่ย
เดี๋ยวดึก
เปปเปอโรนี
เปปเปอโรนี
เอาเหมือนกันนะ กล้วยทอด
<laughs> กล้วยทอดโยนละ
ทอดโยนเลย
กล้วยทอดโยนเลย
กล้วยทอดกินกับพิซซ่า
ลองกินซิของป๊าป๊าแล้วว่าของดึกๆอันไหนอร่อยกว่า
ไม่รู้ อันนี้ของอะไร
จุกไง
อันนี้ของเดดึกกว่า
เดี๋ยวถ้าป๊าป๊าหยุดให้มันทำมาเอาไปเอา
แม่นั่งเลยน่ะ
น้องไปเอาเก้าอี้มาให้แม่ละเก้าอี้แม่อะโทษ
มีไหนล่ะ
มันไปกับ
ตำนอกว่ากะเก้าอี้ประจำตำแหน่งอะประจำพระองค์อะ
ฮะ
ประจำพระองค์ฉันอะ
อยู่เกาะบากีไป
อ๋อกว่าจะกินได้
เกาะบากีไปเกาะอื่นละ อุ้ยหนาว
อ๋อ
แม่น้องพิมพ์ แม่กับพ่อน้องพิมพ์ช่วยกันใส่ม่านให้เมื่อวาน <laughs> ทั้งประตูหน้าต่าง <laughs> ตอนนี้บ้านมาห้องเรามีม่านแล้ว เมื่อก่อนก็ไม่ใส่แล้วเอาออก ออกแล้วก็ไม่ได้ใส่ เพราะว่าปีนโต๊ะเก้าอี้ไม่ค่อยได้ละเดี๋ยวนี้ ความหนุ่มมันเหลือน้อย
เก็บปลามาแล้วอ่ะ
รู้สึกยุงไม่ค่อยมาแล้ว ยุงไม่มา
อ่ะกินเถอะลูกเดี๋ยวมันจะเย็นไป อยากกินแล้ว
เปิดก่อนเลย
ไม่ใครโทรศัพท์อยู่เอาแม่
ฮะ
แม่ใครอู้โทรศัพท์
อ๋อจ้ะ
ว่าพูดห้องมาม่าสักเรื่องอะไร
อ๋อ
เป็นยังกะมุแต่ละคนโอ้ยห้อง
อู้กะกิ๊กอยู่ก้า